ทำไมแบรนด์ต่างๆ ถึงหันมาใช้เสื้อขวด PET ในการทำการตลาดออนไลน์มากขึ้น การผลิตเสื้อขวด PET จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าให้สินค้า เพราะผู้บริโภครุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์รักโลก และเป็นหนึ่งในแนวทางของแฟชั่นที่ยั่งยืนอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้ในยุคที่โลกให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เสื้อขวด PET จึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่ดีต่อโลกและดีต่อผู้สวมใส่ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ใส่ใจทั้งเรื่องแฟชั่น และความยั่งยืนนะครับ อย่างไรก็ตามเสื้อขวด PET หรือที่เรียกอีกอย่างว่าเสื้อรีไซเคิลจากขวดพลาสติก PET คือเสื้อผ้าที่ผลิตขึ้นโดยการนำขวดพลาสติก PET มารีไซเคิลให้กลายเป็นเส้นใยแล้วนำมาทอเป็นผืนผ้าเพื่อนำไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าใหม่อีกครั้งนะครับ ท่านใดที่สนใจงานผลิตเสื้อยืดกับทางเรา เสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบ การันตีด้วยประสบการณ์ผลงานมากกว่า 30 ปี อยากได้เสื้อองค์กรเสื้อบริษัท เสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือเสื้อกิจกรรมต่างๆ ติดต่อสอบถามเราได้ตลอดเลยนะครับ